เลือกภาษา โอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันให้เราบังคับ cursor อย่างนี้เลยเหรอ ใช้เมาส์ เกมนี้ก็คือ Freud Bones the Game นะครับ ก็ให้เราเล่นเป็นซิกมันฟรอยด์นะครับ ก็ดูซิว่าเราจะเล่นเป็นซิกมันฟรอยด์ยังไง ในฐานะที่พี่เข้มเล่นว่าเรียนจิตวิทยานะครับ ก็จะขอลองเล่นเกมนี้ดู Start New Game ไหมพร้อม พร้อม อุ้ยอะไรอ่ะ มันให้เรา อ่านขนาดนี้เลยเหรอ Psychoanalysis นะ Psychoanalysis ก็คือจิตวิเคราะห์นะครับ The New Black Magic มันเป็นเวทมนต์ดำแขนงใหม่ มันเป็นเวทมนต์ตรงไหนวะ ดูเหมือน นี่จะเป็นข่าว Dr. Freud would be nothing more than an angry jaw อันนี้มันเหมือนจะเป็นข้อความที่ CG จุงนะ จุงเขียนถึงฟอยนะครับ The Dark Night of the Soul อันนี้จะได้เล่นเป็นฟอยเหรอ หรือว่าได้เล่นเป็นใครที่รู้จักฟอย ก่อนอื่นต้องอธิบายนะซิกมันฟอยเป็นจิตแพทย์นะชาวเวียนนานะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาด้วย เพราะว่าวงการจิตวิทยาเนี่ยก็ต้องเรียนศาสตร์จากจิตแพทย์คนนี้ได้รับอิทธิพลมาเยอะมาก
Hmm.
เฮ้ยมันขยับได้ ทำอะไรอ่ะ บอกว่าการ self analysis เนี่ยมันเริ่มต้นไม่ได้ ถ้าขาดชิก้า อ่ะ ซืดปืดอีก คุณหนูอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
Hmm.
อ่ะอะไร ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
Hmm.
มันไม่ให้เล่นนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เราดู โอ้ยนี่ไงมันให้เราเล่นแล้วหรือเปล่า ไหนลอง หยิบอะไรขึ้นมาดิ Take position of Freud bones แล้วไอ้บนโต๊ะนั่นอะไรอ่ะพระพุทธรูปเหรอ โอ้อะไรเกิดอะไรขึ้น อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวกลายเป็นกระดูกแล้วเหรอ Select topic แล้วก็ confirm your choice ชิก้าหรือเปล่า เอ่ออืม คือ เอามาให้เราเลือกช้อยเหรอ โอเค โอเคพี่เข้มงง อืมเลือกแมวอ่ะ คือ เกมนี้พี่เข้มไม่เข้าใจว่าเขาแบบ เขาต้องการอะไร คือเหมือนให้เราเล่นเป็นเสียงในหัวของฟอยเหรอแต่คนจริงๆอะถ้ามีเสียงในหัวอะไรขนาดนี้เนี่ยถ้าจะบ้าละ อ่ะ เนี่ยฟอยจับพระพุทธรูปแล้วยังไง จับโทรศัพท์หน่อยไหมอะเป็น telephone ไหมอะ มีอาร์มชง armchair อ๋อ เมื่อกี้ทำไมมันสไลด์ถอยหลังอะ นี่ไงมันมี message อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆเดี๋ยวพี่เข้มพอก่อนพี่เข้มรู้สึกว่า พี่เข้มไม่ค่อยเข้าใจ concept ของเกมนี้ เอาเป็นว่าพี่เข้มมาลองมาเล่นให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ get เท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากแบบลองซื้อมาเล่นดูเอ๊ะเกมนี้มันเป็นยังไงมันสนุกไหมนะลองซื้อมาแต่ว่าณวินาทีเนี้ยพี่เข้มยังเข้าไม่ถึงนะ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เกมนี้